เครื่องดื่มสองอย่างที่บริโภคกันมากสุดและโด่งดังที่สุดในโลก จนเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน คนมักบริโภคกันในช่วงเช้า เวลางาน หรือระหว่างอยู่กับเพื่อน ชา ได้รับความนิยมมากในจีนและญี่ปุ่น รวมทั้งสหราชอาณาจักร ส่วนกาแฟถือเป็นเครื่องดื่มอันดับหนึ่งในสหรัฐอเมริกา แม้ทั้งสองอย่างจะมีประโยชน์และมีข้อแตกต่างกัน แต่ก็ยังมีการถกเถียงกันในเรื่องหนึ่งวันอันไหนดีต่อสุขภาพมากกว่ากัน แล้วแต่ละอย่างจะส่งผลต่อร่างกายคุณยังไง เครื่องดื่มทั้งสองอย่างมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ทั้งยังทำให้เนื้อเยื่อแข็งแรงด้วย งานวิจัยบอกว่าทั้งสองอย่างช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและต้านมะเร็งบางชนิดได้ มันยังช่วยลดโอกาสในการเป็นโรคอัลไซเมอร์และพาร์กินสัน ป้องกันโรคเกี่ยวกับลิ่มเลือด ช่วยลดเส้นเลือดในสมองแตกกับหัวใจวาย ทั้งชาและกาแฟต่างมีระดับคาเฟอีนสูง ผลกระทบของคาเฟอีนขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ขั้นตอนในการชงและปริมาณที่ใช้ชง อย่างไรก็ตาม งานวิจัยบอกว่ากาแฟมีระดับคาเฟอีนสูงกว่าชาดำสองเท่าในปริมาณที่เท่ากัน การรับคาเฟอีนจะช่วยให้จิตใจตื่นตัว อารมณ์ดีและอดทน มันยังช่วยลดความเสี่ยงเบาหวานในระดับสองด้วย ถึงแม้ว่าปริมาณคาเฟอีนในกาแฟจะสูงกว่าชามาก ทว่าทั้งคู่มีประโยชน์เหมือนกัน แต่หากบริโภคมันมากจนเกินไป อาจทำให้นอนไม่หลับ หัวใจเต้นแรง หงุดหงิดง่าย กระสับกระส่าย และเสพติด คาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟจะช่วยเพิ่มระดับพลังงานและลดความอ่อนเพลียได้ เพราะมันไปช่วยเพิ่มระดับโดพามีน จึงส่งผลให้หัวใจเต้นแรงขึ้น และทำให้เราเสพติดมันมากขึ้น ในทางตรงกันข้าม ชา มีระดับคาเฟอีนต่ำกว่า แต่แอลทีนีนจำนวนมากของมันจะช่วยเพิ่มพลังให้ระบบประสาท มันช่วยเพิ่มคลื่นอัลฟาให้สมองคุณจึงผ่อนคลายและหายเครียด ทั้งยังช่วยให้คุณมีสมาธิต่อเนื่องและตื่นตัวโดยไม่รู้สึกเหนื่อย ดังนั้น กาแฟคือคำตอบหากคุณอยากกระปรี้กระเปร่าในทันที แต่ถ้าคุณอยากเพิ่มพลังงานและระดับสมาธิควรดื่มชา ระดับคาเฟอีนในกาแฟยังช่วยลดน้ำหนักด้วย เพราะมันมีคุณสมบัติเผาผลาญไขมันทำให้ร่างกายไม่ผลิตไขมันเพิ่ม ขณะที่สารโพลีฟีนอลในชาจะช่วยลดน้ำหนัก อย่างไรก็ตาม หากกินกับครีม น้ำตาล และสารปรุงแต่งชนิดอื่น ซึ่งคุณใส่ลงไปในเครื่องดื่มประจำ มันจะทำให้แคลอรี่คุณเพิ่มขึ้น และเปลี่ยนเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของคุณไปเป็นของหวานอันตราย แต่เดี๋ยวก่อนนะ อันไหนดีต่อสุขภาพกว่ากันล่ะ ประเด็นสำคัญคือ หากบริโภคเครื่องดื่มทั้งสองชนิดอย่างเหมาะสม จะดีต่อสุขภาพเท่ากัน จึงขึ้นอยู่กับรสนิยมและความชอบส่วนตัว กับการตอบสนองต่อสารคาเฟอีนของร่างกายคุณ
คุณต้องเคยได้ยินคำว่าซูเปอร์ฟู้ดมาสักพักแล้ว แต่คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมอาหารบางชนิดจึงถูกเรียกโดยเฉพาะเจาะจงว่าซูเปอร์ อาจต้องใช้เวลาและความพยายามในการรวบรวมอาหารที่เติมเต็มและมีคุณค่าทางโภชนาการ และโดยปกติแล้วจะไม่ใช่เมนูที่น่าสนใจที่สุด แต่ปรากฏว่ามีซูเปอร์ฟู้ดที่เป็นความลับอยู่ และเราจะมาดูซูเปอร์ฟู้ดที่น่าประหลาดใจ สิบ อันดับแรกกัน อันดับที่ สิบ Black Pudding หรือที่เรียกว่าไส้กรอกเลือด เป็นอาหารเช้ายอดนิยมในสหราชอาณาจักร ไส้กรอกนี้ประกอบด้วยข้าวโอ๊ต สมุนไพร และอย่างที่คุณน่าจะคาดเดาได้นั่นก็คือเลือดจากหมู และคาร์โบไฮเดรตต่ำมาก อันดับที่ เก้า Sauerkraut มันอาจไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่กะหล่ำปลีหมักนี้เต็มไปด้วยสารอาหาร นอกจากนี้ยังมีแคลอรี่ต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ มันมีโปรไบโอติก ซึ่งช่วยในการรักษาและเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของคุณ และมีไฟเบอร์สูงช่วยในการรักษาสุขภาพลำไส้ของคุณ อันดับที่ แปด วาซาบิ มักรับประทานควบคู่ไปกับซูชิ มีการกล่าวกันว่า horseradish ของญี่ปุ่นช่วยป้องกันการเกิดแผล ฟันผุ ลิ่มเลือด และโรคหอบหืด การต้านเชื้อแบคทีเรียโดยธรรมชาติ การศึกษาพบว่ามันช่วยส่งเสริมสุขภาพของตับเมื่อรับประทานกับบรอกโคลีและกะหล่ำปลี และน่าแปลกที่แม้จะมีรสชาติร้อนแรง แต่ก็ช่วยต้านเรื่องการอักเสบได้ดี อันดับที่ เจ็ด ช็อกโกแลต อร่อยสุดๆ หวานสุดๆ และมันเป็นซูเปอร์ฟู้ด ใช่แล้ว ขนมที่ทุกคนชื่นชอบนั้นดีมากสำหรับคุณ ตราบใดที่คุณกินให้ถูกประเภท พระเอกที่แท้จริงคือ cacao nut ซึ่งอัดแน่นไปด้วยโอเมก้า สาม กรดไขมัน แมกนีเซียม เหล็ก และฟีนิลไทลามีน เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดนี้ คุณจะต้องเลือกชนิดของช็อกโกแลตที่มีโกโก้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หก ป๊อปคอร์น กลับกลายเป็นว่าขนมขบเคี้ยวในการดูภาพยนตร์ของคุณนั้นค่อนข้างดีสำหรับคุณ ติดลบเนยเค็มเอาไว้หน่อย จากการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสแครนตันชี้ให้เห็นว่าข้าวโพดคั่วธรรมดามีสารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้นในระดับที่สูงกว่าผลไม้หรือผัก โดยที่ป๊อปคอร์นหนึ่งหน่วยบริโภคมีสารต้านอนุมูลอิสระมากถึง สามร้อย มิลลิกรัม เกือบ สอง เท่าของ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัมที่พบในผลไม้ส่วนใหญ่ อันดับที่ ห้า กาแฟใช่แล้วสิ่งที่ช่วยให้เราลุกจากที่นอนในตอนเช้านั้นเป็นซูเปอร์ฟู้ด ผลการศึกษาล่าสุดของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเผยว่าการดื่มกาแฟวันละสามแก้วอาจช่วยให้พวกเขามีอายุยืนยาวขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถลดโอกาสในการเกิดโรคหัวใจ เพียงแค่อย่าใส่ครีมและน้ำตาลเยอะ อันดับที่ สี่ น้ำ ใช่แล้ว น้ำเปล่าธรรมดาธรรมดา การรักษาระดับน้ำในน้ำลายให้เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญในการสลายอาหาร ทำให้กรดแบคทีเรียเป็นกลาง และป้องกันกลิ่นปากและฟันผุ หากคุณเคยมีอาการปากแห้ง คุณรู้ดีว่าน้ำลายช่วยป้องกันกลิ่นปากได้ เนื่องจากน้ำลายทำให้กรดแบคทีเรียในปากเป็นกลาง น้ำลายของคุณเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นพยายามให้ความชุ่มชื้นอยู่เสมอ โดยให้น้ำหนักตัวครึ่งหนึ่งเป็นออนซ์ของน้ำที่ต้องดื่มตลอดทั้งวันอันดับที่ สาม แคบหมู นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่ของฉันชอบมาก แต่ฉันทนไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าพวกมันจะค่อนข้างดีสำหรับคุณ สองในสามของไขมันที่พบในแคบหมู เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน และไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งช่วยเพิ่มสุขภาพของหัวใจ ไขมันส่วนใหญ่มาจากกรดสเตียริก และไขมันอิ่มตัวที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งช่วยรักษาระดับคอเลสเตอรอลให้คงที่ แคบหมูยังมีคอลลาเจน ซึ่งช่วยให้สุขภาพผิวของคุณดีขึ้น และมีโปรตีนสูงทำให้คุณรู้สึกอิ่ม อันดับที่สอง เชดดาร์ชีส ชีสสามารถให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจำเป็นสำหรับการรับประทานอาหารที่สมดุลกับคุณ มูลนิธิโภชนาการของอังกฤษกล่าว นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยสารอาหารที่คุณต้องการเพื่อเสริมสร้างกระดูกและฟัน มีสังกะสีเพื่อสุขภาพผิว และยังช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ การรับประทานเชดด้าหลังอาหารจะช่วยทำให้กรดในปากเป็นกลาง และช่วยผลิตน้ำลายได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามโปรดจำไว้ว่าควรรับประทานเชดด้าในปริมาณที่เล็กน้อยเนื่องจากมีไขมันสูง อันดับที่หนึ่ง ดับเบิลชีสเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลด์ โอเค มันอาจจะไม่ใช่อาหารเลิศรส แต่ฟังก่อน ไม่กี่ปีที่ผ่านมามีคนพบว่าดับเบิลชีสเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลด์ให้แคลอรี่ สามร้อยเก้าสิบ แคลอรี่ โปรตีน ยี่สิบสาม กรัม ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของแร่ธาตุสำคัญที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเส้นใยอาหารต่อวัน ไขมัน สิบเก้า กรัม และแคลเซียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณแคลเซียมในแต่ละวัน และราคาเพียง หนึ่งถึงสอง ดอลลาร์ เป็นที่ยอมรับว่าไม่จำเป็นต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพวันละสองครั้ง และนี่คืออาหารซูเปอร์ฟู้ด สิบ อย่างที่คุณสามารถลองได้ในอาหารประจำวันของคุณ หากคุณคิดว่ามีบางอย่างที่เราพลาดไป หรือมีบางอย่างที่คุณอยากแนะนำ
เมื่อเธอทำตามใจมันจะเป็นยังไง พนันเลยว่าเธอจะเดินไปตู้เย็น และบางครั้งจะไปร้านอาหารสุดโปรดในเมือง หรือภัตตาคาร แต่เธอรู้ต้นกำเนิดของอาหารที่เธอกินไหม ใช่ บางทีอาหารก็ตลก เธออาจคิดว่าเธอรู้ว่ามันมาจากไหน หรือเป็นของประเทศอะไร แต่เธอจะแปลกใจที่รู้เรื่องนี้ มาพูดกันเรื่องอาหารซึ่งไม่ตรงกับที่เราคิดกัน French fry ใช่ เราคงไม่อยากแบ่งใคร มันไม่ได้มาจากที่เราคิด ไม่ใช่ฝรั่งเศส นักประวัติศาสตร์อ้างว่าอาหารชื่อดังนี้เกิดช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด ในเบลเยียม ผู้คนจากเบลเยียมชอบปลาขนาดเล็กที่นำไปทอดจนกรุบกรอบ พอไม่มีปลา พวกเขาก็ใช้มันฝรั่ง แล้วทำให้เหมือนปลาแทน และนั่นคือต้นกำเนิดของเฟรนช์ฟรายแสนอร่อยชื่อดัง ครัวซอง ครัวซองจากฝรั่งเศสเป็นอาหารที่เหมาะกับการเป็นมื้อเช้า เห็นด้วยไหม มันไม่ได้มาจากฝรั่งเศส แต่เป็นออสเตรีย ใช่ ผู้คนเชื่อกันว่านายทหารปืนใหญ่ชาวออสเตรียรายหนึ่งเปิดร้านขายเบเกอรี่ในกรุงปารีสราวปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า และขายเวนิสคิฟฟิลซึ่งทำจากเนยสดแป้งเพสทรี ชาวฝรั่งเศสดัดแปลงอาหารล้างปากชนิดนี้ให้เป็นรูปจานเสี้ยว แล้วเรียกมันว่าครัวซอง ซาโมซา ซาโมซาอันโด่งดัง เป็นของว่างแสนอร่อยของชาวอินเดีย ไส้มันเป็นมันฝรั่งแสนอร่อย แต่ที่จริงซาโมซาสามารถพบได้ในหลายประเทศในรูปแบบต่างๆ แต่ไม่ มันไม่ได้มีต้นกำเนิดจากอินเดีย เอ๋ เชื่อกันว่าต้นกำเนิดแท้จริงของมันมาจากตะวันออกกลาง แล้วข้ามน้ำข้ามทะเล มาเป็นของว่างแสนอร่อยใส่เครื่องเทศในอินเดีย พายแอปเปิล พายแอปเปิลต้องอเมริกัน นี่เป็นคำพูดที่ฮิตติดปากในประเทศสหรัฐ ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นอเมริกันที่สุด แต่มันมีต้นกำเนิดมาจากสหรัฐจริงเหรอ เปล่า มันมีต้นกำเนิดจากอังกฤษ ซึ่งมีพายแอปเปิลตำรับแรกถูกตีพิมพ์โดยเจฟฟรีย์ ชาวเซอร์ มันมีทั้งแอปเปิล มะเดื่อ ลูกเกด ลูกแพร และเปลือก pastry อร่อย ทิคามาซาลา การไปเที่ยวประเทศอินเดีย แปลว่าเธอจะได้ลิ้มลองอาหารแสนอร่อย ที่ทำมาจากทิคามาซาลา แต่จุดกำเนิดของอาหารที่เหมือนเป็นของอินเดียชนิดนี้ยังถกเถียงกันอยู่ แม้ชาวอินเดียเชื่อว่ามันเป็นต้นกำเนิดในรัฐปัญจาบ แต่หลายคนอ้างว่าที่จริงมันมีต้นกำเนิดในกลาสโกว์ช่วงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเชฟบังคลาเทศใส่ซอสลงไปในทิคาไก่หรือไก่เสียบไม้ย่าง แต่มันไม่สำคัญแล้วล่ะ เพราะในปี สองพันหนึ่ง รัฐมนตรีต่างประเทศโรบินคุกได้ประกาศว่ามันเป็นอาหารประจำชาติของอังกฤษ สปาเกตตี้กับมิตบอล ยกมือขึ้น หากสปาเกตตี้กับมิตบอลทำให้เธอน้ำลายไหลได้ ถูกต้อง มันเป็นหนึ่งในอาหารที่อร่อยที่สุดที่เคยมีมา แต่มันมาจากไหนล่ะ สหรัฐเหรอ เปล่า ที่จริงมันมีต้นกำเนิดจากอิตาลี ใช่ ผู้อพยพชาวอิตาเลียนเดินทางมายังสหรัฐและสร้างอาหารคลาสสิกชนิดนี้ให้ทุกคน ฟาฮิตา เธออยากกินฟาฮิตาทุกวันใช่หรือเปล่า ใช่ เม็กซิกันฟาฮิตาแสนอร่อยและยั่วน้ำลาย เพียงแต่ ฟาฮิตาไม่ใช่ของเม็กซิโก พอรู้เรื่องนี้รู้สึกเหมือนโดนหลอกมาตลอดใช่ไหม จุดกำเนิดของฟาฮิตาอยู่ในเท็กซัสช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มันจึงเป็นอาหารเท็กเม็ก ว้าว เป็นข้อเท็จจริงที่คาดไม่ถึงเลยว่าไหม แต่ตราบใดที่มันทำให้เราอร่อยได้ เราก็ไม่สนใจหรอกว่ามันมีจุดกำเนิดจากไหน คุณเคยสงสัยไหมว่าในมะเขือเทศกระป๋อง ช็อกโกแลตแท่ง บรอกโคลีเหมือนกันตรงไหน ตรงที่ carb ไม่ใช่ โปรตีน ไม่ ไขมัน ไม่ใช่ แมลงไง ใช่ สัตว์ตัวเล็กยุเยียที่คุณอยากไล่มันไปจากบ้านนั่นแหละ ใช่เลย นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ แมลงหรือชิ้นส่วนแมลงอยู่ในอาหารส่วนใหญ่ของเรา แต่มันไม่ได้เป็นอันตรายหรือส่งผลเสียต่อสุขภาพเลย เอ๋ ใช่ หูไม่ฝาดหรอก เวแกนกับชาวมังสวิรัติคุณอาจต้องพิจารณาเรื่องกินผักของคุณเสียใหม่นะ เพราะความจริงก็คือ คุณบริโภคแมลงราว หนึ่งถึงสอง ปอนด์ทั้งแมลงสาบ แมลงวัน หนอน และแมลงชนิดอื่นๆ ในอาหารของคุณทุกๆปี อาหารสำเร็จและกระป๋องเต็มไปด้วยชิ้นส่วนแมลง ทุกอย่างตั้งแต่บรอกโคลี ปวยเล้ง ถึงมะเขือเทศกระป๋อง จะมีหัว ขา ทรวงอก หรือแม้แต่แมลงทั้งตัวอยู่ อะไรนะ ถึงตรงนี้คุณอาจจะคิดว่าแบบนั้นมันถูกกฎหมายเหรอ มันปลอดภัยเหรอ อย.มีกฎข้อบังคับเรื่องระดับของข้อบกพร่องในอาหารตามธรรมชาติที่เลี่ยงไม่ได้ ซึ่งไม่มีอันตรายและเป็นภัยต่อมนุษย์ เกือบทุกอย่างที่เราบริโภคเข้าไป มีบางส่วนของแมลงอยู่ทั้งนั้น ซึ่งอย.เล็งเห็นว่ามนุษย์สามารถบริโภคมันได้ ในอาหารสุขภาพ อาหารขยะ ขนม และเครื่องดื่ม ใช่ ถูกต้อง มาดูความจริงที่ช็อกกว่านี้กัน อย.อนุญาตให้ช็อกโกแลตแท่ง แต่ละแท่งมีชิ้นส่วนของแมลงได้ แปด ชิ้น หากกินช็อกโกแลตแท่ง หนึ่งร้อย ปอนด์ นั่นแปลว่าคุณอาจบริโภคแมลงหนัก หนึ่ง ปอนด์เข้าไป ดังนั้นคราวหน้า หากคุณอยากให้ช็อกโกแลตเป็นของขวัญใครแล้วก็คิดใหม่นะ หากกินขนมปัง หนึ่งร้อย ปอนด์ แปลว่าคุณอาจกินแมลงหนัก หนึ่งจุดห้า ปอนด์เข้าไป ในเครื่องดื่มก็มีแมลงด้วย รู้ไหมว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกฮอปส์ในการทำเบียร์หนึ่งครั้งมีแมลงอยู่ ดังนั้นคราวหน้าหากคุณอยากจิบเบียร์เย็นๆ บอกบาร์เทนเดอร์ว่าขอ bug beer นะ ในอาหารกระป๋องทุกๆ สามจุดห้า ออนซ์ สามารถมีหนอนได้ สิบเก้า ตัว และปลวก เจ็ดสิบสี่ ตัว Red Velvet ที่คุณชอบนักชอบหนาจะมี carmine ของกินที่มีสีแดงสดใส ซึ่งทำมาจากช่วงท้องของแมลงแอฟริกันตัวเมียที่มีหน้าตาเหมือนด้วง มนุษย์เรากินแมลงมานานหลายร้อยปีแล้ว ทุกอย่างตั้งแต่ตั๊กแตนจนถึงด้วง ปลวก หนอนผีเสื้อ และแมลงปอ ถึงขนาดมีคำว่าเปิบแมลงกู้โลก มีคนบริโภคแมลงเกือบ สองพัน ชนิดไปทั่วทั้งเอเชีย แอฟริกา เม็กซิโก และอเมริกาใต้ ซึ่งรวมไปถึงผีเสื้อกับตัวมอส สองร้อยสามสิบห้า ชนิด ด้วง สามร้อยสี่สิบสี่ ชนิด มด ผึ้ง และตัวต่อ สามร้อยสิบสาม ตั๊กแตน จิ้งหรีด และแมลงสาบ สองร้อยสามสิบเก้า ปลวก สามสิบเก้า กับแมลงปอ ยี่สิบเก้า แถมมีจักจั่นด้วย ใครก็ได้เรียกบริษัทกำจัดแมลงที ทีนี้เรามาดูประโยชน์ในการบริโภคแมลงที่เราทุกคนไม่อยากกินมันบ้าง แมลงเป็นแหล่งโปรตีนที่ยั่งยืนมากกว่าในภาวะที่ประชากรบนโลกกำลังเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับแหล่งโปรตีนอื่นๆที่คนเรายอมรับ นอกจากจะเป็นแหล่งโปรตีนแล้ว แมลงยังเป็นแหล่งไขมันกับพลังงาน ไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุอันมหาศาล ไม่ค่อยมีความเสี่ยงเรื่องโรคหรือไวรัสอย่างเช่นหวัดหมู เนื่องจากพันธุกรรมในตัวของแมลงนั้นแตกต่างจากมนุษย์ของเรามาก ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในการทำฟาร์มแมลง เพื่อเป็นอาหารมีน้อยกว่าการทำปศุสัตว์ เพราะมันผลิตก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่า และต้องการน้ำน้อยกว่าถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร่างกายของจิ้งหรีดนั้นกินได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับร่างกายของวัวที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และร่างกายของไก่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความจริงก็คือ แมลงอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการเลี้ยงประชากร ซึ่งกำลังเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว ความต้องการเนื้อที่เป็นแหล่งโปรตีนก็เพิ่มขึ้น หากทุกคนเริ่มกินเนื้อมากพอๆกับชาวอเมริกัน เราต้องใช้ที่ดินมากกว่าที่ดินซึ่งโลกเรามีอยู่ตอนนี้ ทีนี้ถ้าคุณมองข้ามเรื่องชุนแหวะไป คุณก็จะมองเห็นข้อดีในการเลือกแมลงเหล่านี้เป็นแหล่งอาหาร คิดงั้นไหมล่ะ?